สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เนาะ ลูกล่าเมืองอุบลก็ พามาเก็บลูกมอนนะคะ หรือว่าบอกมอนบ้านเฮานะคะ เอาไปทำไวน์นะคะ ให้คุณแม่ทานนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะที่ จะทดลองทำไวน์เนาะ ก็วันนี้นะคะก็ มาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทำไวน์ด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อน หรือบอกมอนบ้านเรานั่นเองนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกได้1 ปี 1 ปีนะคะ คือลูกเขาจะใหญ่มากเนาะ เป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ เป็นพันธุ์ใหญ่ลูกดก อันนี้คือลูกลามเมืองบนมาเปียไว้นะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้เขา แตกกอออกเป็นกอใหญ่เนาะ เพราะมันติดถนนนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกหม่อนไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้เนาะลูกลำบนก็ไปเก็บมาแล้วนะคะ อันนี้คือลูกหม่อนเนาะ ลูกหม่อนลูกโตๆเลยนะคะ คือลูกใหญ่มากเนาะ ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ วันนี้ก็จะมาพาคุณผู้ชมทำไวน์เนาะทำไวน์ลูกหม่อนนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องล้างนะคะ ล้างลูกหม่อนให้สะอาดก่อนเนาะ ล้างสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เพื่อที่จะให้สิ่งสกปรกที่ อยู่กับลูกหม่อนเนาะออกให้หมดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการปั่นเนาะ ปั่นลูกหม่อนนะคะ ปริมาณน้ำกับลูกหม่อนให้พอดีกันนะคะ จากนั้นก็เอามาเท ใส่อีกหม้อนะคะ รอกรองเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกรอง เอาแต่น้ำนะคะ เอาแต่น้ำของเขาเนาะ ใช้เป็นผ้าขาวกรองก็ได้นะคะ แล้วก็บีบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำล้วนๆเลยนะคะ ข้างล่างเนาะ จากนั้นนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้วเนาะ เราก็เอามาตั้งไฟนะคะ ให้เดือดนะคะ พอเริ่มเดือดได้ที่นะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเติม น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะ ก็ใส่ หวานตามชอบเลยนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอายีสต์เนาะ ยีสต์หมักไวน์นะคะ อันนี้ลูกล่าเมืองบนใช้เป็นยีสต์ ที่สั่งมาจาก Lazada นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปค้นหาได้เลยนะคะ อันนี้ก็น้ำเปล่านะคะ เป็นน้ำเปล่าที่ต้มสุกแล้วเนาะ ก็คือ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ก็เขาไม่ร้อนแล้วเนาะ เราก็จะมาละลายนะคะ ละลายยีสต์ให้เข้ากันกับน้ำ แล้วก็จะเอาไป เท ลงในน้ำ mulberry ที่เรา ได้ต้มกับ น้ำตาลไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ คนให้เขาละลายก่อนเนาะ นั้นนะคะ จากนั้นเราจะทำการเทน้ำยีสต์นะคะ ลงไป ในน้ำ หม่อนเบอร์รี่นะคะ น้ำมัลเบอรี่ที่เรา ต้มไว้แล้วเนาะ อันนี้คือเขาเย็นแล้วนะคะ เราพักให้เขาเย็น เป็นอุณหภูมิห้องไปเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากัน แล้วก็กรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะกรอกใส่ขวด แช่แข็งมา อันนี้ก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาแก๊สเขาออกทุกวันนะคะ ก็ได้2ขวดนะคะ 2ขวดใหญ่ๆนะ ขวดนี้ไม่เต็มนะคะ เพราะว่า เป็นขวดใหญ่กว่าขวดนี้นะคะ อันนี้ขวด2ลิตรเนาะ นี่ขวด ลิตร กว่าๆนะคะ ก็ เราก็จะ ปิดเขาให้แน่นนะคะ แล้วก็เราจะมา เปิด แก๊สเขาออกทุกๆวันนะคะ ก็คือไม่ต้องเปิดแค่เราเปิดให้แก๊สเขาออกแบบนี้นะคะ ก็ประมาณสักหมักไว้สัก10วันนะคะ ในอุณหภูมิห้องเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจาก10วันเนาะว่า ไวน์ของเราจะเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทดลองทำไวน์นะคะไวน์ ลูกหม่อนเนาะก็ รอดูนะคะว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดต แต่ละ EP ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย